หลอก นี่ไง นี่กูเล่นท่าด้วยเป็นไง งง งงไอ้นี่งง ฮึบมาไงโดนกูไงเฮ้ยโหดไป แป๊บนึงนะ ติดของเล่นวะ รถชน เอ้าตัวอ้วนสไมลี่ป่ะ มันต้องเล่นตัวเหมือนกันด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจ นายเป็นใครอ่ะ นายมีจรวดเหมือนเราด้วย เราก็มีนะจรวดอ่ะ เราก็มีจรวดเหมือนกัน จรวดเราแรงกว่า เออชิวไปชิวไป เออมันบินหนีไปละ เพื่อมันไวอวยเซอร์ไม่เป็นไรครับสนุกดี ก็เหมือนที่ผมพูดประจำว่า ถ้าเราได้คนไวเราก็ชนะครับ ถ้าได้ช้าเราก็แค่แพ้ เอ้าเขาไม่ได้มาช่วยว่ะ แล้วผมเล่นโซนเครื่องไม่เก่งด้วย มันเลยแบบนี้ไงผมเน้นไล่อย่างเดียวอ่ะ ผมเน้นไล่แบบบ้าคลั่งเอาไล่แบบมูมาม มันจะมีคนอยู่ใกล้ๆหน้าเราแล้วนะ มานี่ดิ นี่ไงทนายมาละ ทนายแตน หรือจะฟาด นอนไปก่อน ไอ้สไมลี่ยาพุ่งจรวดหนีโหมันไปด้วยกันเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวนะผมขอมองลายวิ่งเขาแป๊บ มันจะวนอยู่ในเมสนะไม่ได้ไปไหนเลย หลอก นี่ไง โดนหลอกไง เขาเรียกว่าขี่รถหลอก จังหวะนี้โคตรตึง ทนายไปช่วยแล้วใช่ไหมหรือน้ำหอมไปช่วยวะ ข้างหน้าวิ่งหนึ่งเดี๋ยวนะวิ่งสองปะ ไปดูก่อน หุ้ย มีพุ่ง เอาทนายฉีก แล้วเราก็นึกว่าจะวนไง นึกว่ามีอีโก้ไง พับมาดิ เอาไม่พับ เอ้ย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 เกือบเกือบ เกือบเกือบเกือบ เกือบแย่เกือบหลับแต่กลับมาได้ ข้างหน้าสั่นหนึ่งเครื่องเดี๋ยวนะ เฮ้ยตรงนี้มี ใครลอยมา พุ่งมาดิ ผู้ชำนาญสไมลี่
Nice.
ผมนี่เข้าเส้นบอกเลย นี่กูเล่นท่าด้วยเป็นไง งง งงไอ้นี่งง เจอท่ายากไง เจอท่ายาก ไปไหนแล้ววะ ฮึบมาไงโดนกูไงเฮ้ยโหดไป ย่า โอ้โหสไมลี่เมนบ้านน้องๆยากจริง เป็นไงเป็นไงเอ้า เป็ดท้ายแล้ว โถเอ้ยรอดหนึ่งอย่างนี้ ไม่เป็นไร ได้สามก็ชนะแล้วเราจะเอาสี่ไปทำไม ไปด้วยกันไปได้ไกล เจอทนายก็ซัดทนายสิครับ ฉีกขวา ผิดฝั่งพี่ แม่มันอวยเซอร์เกินเหรอ ไม่เคยเห็นนะผมมาผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่นใหม่ อะไรถ้ำทอง มีแมวถ้ำทองด้วย โอเคเราได้ทนายว่ะทุกคนถือว่าสวยไหม เกมนี้ เนื้อสั่นอยู่สองเครื่องนะ ทนายเฟสสองแล้ว อย่าไปป่วนบ้านเล็กดูบ้านเล็กมีคนซ่อม ป่วนเล่นๆไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวนะ หารอยทนายอยู่ไม่ใช่อะไร แน่แล้วผมโยกหลบไง คุณต้องมี พุ่งอยู่แล้วใช่ปะล่ะ อุ้ยเอาเอาโลกโลกโลก โลกเหมือนกันนะดิเธอ โลกเหมือนกันใช่ไหมล่ะ รู้นะ นี่ไงนกหวีดแตกคาปากเลยไหมล่ะ นะ จังหวะนี้ก็มุนม้วนไปก่อน หาตัวหาตัว นักเชิดหุ่นโอเคไม่เป็นไร เขาได้เสียเวลามาช่วย เรามีบลิงก์อะ แรงเงือกท้ายไม่เป็นไร เราวิ่งไปอยู่ดี เออล้มอย่างนี้ดีเลยจะได้แขวนใกล้ๆเครื่องหน่อย ถือว่าเลือกที่ล้มได้ดีนะสาว อ้าวเก้าอี้ไม่มี ตรงนี้ก็ถือว่าใกล้เครื่องอยู่ อ่าฮะ อ่าฮะ
Nope. Nope.
เขาพยายามที่จะกระโดดหน้าต่างไปมาหน้าไม้ดิ เพื่อไม่ให้ผมพังไม้หรอ ใจร้ายนะ มีพุ่งไหม แต่มีแรงเฮือกท้าย ใครทำเสียงเมื่อกี้นะ ไม่มีจรวดแล้วอะ แต่คนนี้ล่วงแล้ว ปล่อยลุกไหมปล่อยลุกอย่างนั้นอะ เครื่องหน้าเหรอไม่ต้องปล่อยแล้วละทางนั้นนะ พอรู้ตำแหน่งแต่ไม่มีจรวดอ่ะ เขาไปหา ในนี้น่าจะมีปะ ในนี้มีจรวดอันนึง แม่งเอ้ยดีนะเก็บมาสองอัน เอาช่วยว่ะ อยากจะยืดใช่ไหม ไปไหนวะ เดี๋ยวนะ บนหัวครับได้ยินเสียงหอบแล้ว ไม่ข้างล่าง ประตูบานนั้น รีบยัด ถ้าไปช่วยทันก็จะโกรธอยู่เหมือนกัน ช่วยไม่ทัน ค่อนข้างดีอยู่ อ่าโดนหลุมเรียก ทางลับ อะไรอ่ะ แบนสามตัวเลยเหรอพี่ เจอแรงสูงเหรอ เจอกริป ทำไมต้องมาเจอแรงสูงอ่ะ คืออะไรอ่ะ โดนแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ดู skin มันดิ เรียบร้อย เรียบร้อยนี่คืออะไร อย่าทำให้ อย่าทำให้เก่งดิ การไล่บ้านๆทำได้ยากแล้วนะ หรอ แต่ก็ดูตึงอยู่ ชิบหายละ เล่นตัวอะไรดีเนี่ย ช่างแต่งศพบี ว้าว ต้องไปไล่นักโทษก่อนนะเกมนี้ ไอ พี รอเลยเหรอ ดูดิมันจะตึงแค่ไหนวะ ลูก้าแม่เหล็กขัดจรวดได้ ขัดจรวด <laughs> ทำไมทำไมพอพออ่านเขาว่าขัดจรวดแล้วมันรู้สึกแปลกๆวะ หมกมุ่นนะ หมกมุ่นอ่ะ มาคงมาขัดจรวดอะไรตอนนี้ ใช่เวลาไหมเนี่ย ฮะ มันใช่เวลามาขัดจรวดไหม อืม หน้าต่างต้องพับไม้แล้วถ้างั้น ไม่เลือกที่จะไปพับไม้บ้านเล็กซะด้วย งั้นลงห้องวีไปก่อนเลยมึง แต่มีหลุมศพอ่ะแต่อยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้ก็ยังซ่อม อุ้ย ห้องวีอาจจะไม่ตึงอีกต่อไป เพราะว่า อุ้ยไม่ถึงว่ะ โหเอ้ย โอเคเฟสสองว่ะ เดี๋ยวนะ ต้องเอาคนนู้น คนนู้นวิ่งสาม ไปไหนแล้ววะ ไม่มีหรอ นึกว่าจะกดพุ่งไง เป็นแต่ว่ารอบนี้ห้องวีจะพลาดอีกไหม หวังว่าไม่น่าพลาดแล้วนะ อันนี้เขาจะ warp ไปที่หลุมใช่ป่ะ ไม่ warp ไหมอย่างเงี้ย warp ไหม ก็คือหลุมเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาแสดงว่าเขาจะขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ก็เฝ้าได้เดี๋ยว เครื่องหน้ายังซ่อมอยู่เลยเหรอ ไม่ ลงไปแล้ว ทหารล้ม ผมรอมันนอนก่อน เฮ้ยโอ้โห บล็อกดีจัด ไม่เป็นไร เขาไม่มีเหมือนจะไม่มีพุ่งเลยนะ ปล่อยเขานอนนี่ก่อนนะ โอเคนี่นับถอยหลังแล้วใช่ปะแสดงว่าไปโผล่ลงนู้นถูกไหม โอ้ยยังมีแรงเฮือกท้ายอีก เครื่องนี้เยอะมาก เอ้า ทหารรับจ้างยังนอนอยู่ นี่คือมีลุกเองได้ใช่ปะ แล้วก็ฮิวชาไหมหรือว่าไง ลุกมาแล้วผมทำคอลมไว้ไหนวะ แต่ผมจำได้น่าจะเป็นโซนบนนะ ไม่รู้เขาวิ่งไปล้มไหนอะ กูได้ยินเสียง โอเค เจอตัวแล้ว แต่ผมไม่มีจรวดแล้วอ่ะ โอเค ล้ม จี จี เฮ้ย โหดจัด เรียบร้อย เอาว่า เฮ้ย เราชนะแรงสูงเหรอ มาเป็นทีมด้วย <laughs> ชนะเฉยเลย เขาไม่ได้พลาดเราโหดแค่นั้นแหละ เราอย่าไปคิดเยอะ